Hello สวัสดีจ้ะทุกคนเลยนั่งเลยถ้างั้นนั่งเลย Hello สวัสดีจ้า อ้าววันนี้ฝากสั้นๆก่อนนะ เออฝากสั้นๆเลย ก็ ฟังมานะข้อนี้แหละหลายๆคนติดข้อนี้กันเยอะมากก็คืออะไรรู้ไหมเนี่ยลูก ความสัมพันธ์ที่ไม่ฟินทั้งหลายแหล่เนาะจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของคนส่วนใหญ่นะก็คือการต้องการ harmony เห็นไหมต้องการ harmony กับคนอื่น นี่ไงเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้ ให้มันลงรอยให้มันสอดคล้องกลมกลืนให้มัน harmony นึกออกไหมเออพยายามที่จะให้มันเป็นกลมเกลียวกับคนอื่นนะนี่เป็นเหตุผลที่หลายๆคนก็คือ ก็เลยอยู่ท่ามกลางความทุกข์ใจนู่นนี่นั่นไงเรื่องในเรื่องความสัมพันธ์เนาะนี่ก็คือต้นตอหลักเลยนะต้นตอหลักก็คืออะไรลูกพยายามที่จะ harmony กับคนอื่น แต่แทนที่จะพยายามที่จะ harmony harmony หรือสอดคล้องกลมกลืนกับตัวเองนี่ไงเออเห็นไหมเริ่มที่ตัวเองก่อนนะอย่างอื่นก็คือตามมาเองโอเคไหมลูก ข้อนี้สำคัญมากแล้วก็อยากให้เข้าใจนะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มผิดเนี่ยเริ่มผิดจุดนะลูกไหมหลายๆคนก็อาจจะคุณครูเห็นเยอะแยะมากมายแหละเพื่อนคุณครูเยอะแยะนู่นนั่นนู่นนี่นั่นเนาะก็พยายามที่จะให้เพื่อนชอบให้เพื่อนมารักเราให้คนนู้นคนนี้มาชอบมาดักเราหรือใดๆก็ตาม แต่ลูกนั่นก็คือต้นเหตุหรือต้นตอของความไม่สอดคล้องกลมกลืนกันในทุกความสัมพันธ์นะนั่นแหละก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ฟินโอเคไหมลูก เออเห็นไหมเขาเรียก trying too hard เนาะพยายามมากเกินไปเข้าใจเปล่า อืม เนาะเพราะข้อนี้ก็คือสำคัญมากก็คือกลับไปจูนตัวเองก่อนวิธีจะจูนที่ง่ายที่สุดที่คุณครูบอกเสมอก็คือการนั่งครูสัจธรรมนี่แหละการจูนตัวเองที่เจ๋งที่สุดแล้วมันง่ายมากโอเคไหมหลายคนบอกว่าอาจจะไปจูนโดยการนั่งสมาธิหรือใดๆก็ตามหรือว่าไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะแต่ที่ง่ายที่สุด ก็คือการ ไป ฟังแสงธรรมที่เพียวและบริสุทธิ์นะเออไปฟังหนังสือเสียงปลุกพลังก็จะบูสต์ตัวเองได้เร็วมากเลยหรือไม่ก็จูนก็ได้นั่งสมาธิก็ได้เนาะเออแล้วแต่ความถนัดของทุกคนนี่ใครอยากได้คลาสนั่งสมาธิบ้างเดี๋ยวจะสอนนั่งสมาธิที่มันได้ผลจริงๆเอาเปล่า เพราะหลายๆคนมีความเชื่อของการนั่งสมาธิที่ เข้าใจปะหลายคนคือมีความเชื่อของการนั่งสมาธิที่ไม่ฟินเลยแล้วนั่งสมาธินี่ก็คือทั้งชีวิตเนาะใครอยากได้บ้าง เดี๋ยวอาจจะมีเปิดสอนให้ก็ได้ไม่เคยเปิดสอนเลยเนาะจะสอนให้แต่ super วี พี เท่านั้นน่ะ ก็คือมาเจอตัวคุณครูคุณครูก็สอนวิธีเลยว่าคุณครูนั่งท่าไหนจูนท่าไหน อยากรู้เปล่า ถ้าอยากรู้เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวจะสอนนั่งสมาธิไหมทุกคนไปนั่งสมาธิที่บ้านนะเอาวิธีคุณครูไปใช้ศาสตร์นี้คือแพงมากเลยนะ ศาสตร์นั่งสมาธิขั้นสูง <laughs> แล้วคุณจะหาไม่ได้จากที่ไหนอะเพราะว่าเบาเหลือเกินแล้วก็บางทีอาจจะไม่อยากหยุดนั่งเลยด้วยซ้ำเนื้อออกมาอืม เราเนี่ยอยู่เล่นแต่ท่ามกลางทูตสวรรค์อย่างแท้จริงนะเขาเรียกว่าเล่นอยู่ท่ามกลาง พื้นที่สวรรค์อย่างแท้จริงเนาะเออขุกใจทำเสร็จแล้วก็ จูนแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เห็นอะไรฟินๆมีแต่ความสุขความเบิกบานเนาะก็อยากให้ทุกคนได้ไปเป็นตัวเองที่แท้จริงเนาะนี่แหละสวยงามที่สุดแล้วแล้วคุณจะจูนแต่คลื่นอะไรแบบนี้เนาะนี่คือ ผลลัพธ์ของการจูนซอสโอเคไหมสิทธิพิเศษของคนจูนซอสนะก็นั่นแหละวันนี้ก็มาด้วยรักเนาะแล้วก็อวยพรทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานมีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามมีแต่ ความสุขใจความดันดะ ใดๆอื่นๆใดๆเออ โอเค ดักทุกคนเลยนั่น ลุคนี้แบลกรุบมากค่ะ <laughs> มีคำว่าแบลกรุบด้วยนะ แบลไม่กรุบเป็นยังไงอะลูกแบลกรุบมันคือยังไงอะกรอบอะแบลกรุบอะไรของเองวะ สวัสดีจ้ะเจ้าโอปอจะจุมไงจุกเออวันนี้